บอกตามตรง M250 คืออาวุธที่โกงที่สุดใน Operation 3มันยังโกงอยู่เสมอ แม้จะผ่านการปรับปรุงหลายครั้ง วิธีการปรับเปลี่ยนก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง ปากกระบอกปืน ตอนนี้ต้องเปลี่ยนเป็นที่เก็บเสียงแบบหลายขนาดขั้นสูง ซึ่งจะช่วยเพิ่มความเสถียรของเสียงปืน จะบอกให้เลยว่า นอกเหนือจากเอดาแล้ว ผมไม่คิดว่าจะมีอาวุธชิ้นไหนที่ยิงระยะไกลได้ดีกว่านี้อีกแล้ว ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึงอาวุธระยะไกลทุกชนิด ถึงแม้ว่าระยะใกล้จะอ่อนแรงเล็กน้อยในเวอร์ชันนี้ แต่บอกตามตรง เราสามารถเล่นเป็นมนุษย์ประเภทที่ 5 ของยานอวกาศได้ เช่นเดียวกับมนุษย์ประเภทที่ 5 ไม่เข้า ไม่ยิงไม่ถอย เน้นการซุ่มโจมตี นี่คือวิธีการเล่น M250 ที่แข็งแกร่งที่สุดในเวอร์ชันนี้ เกิดใหม่ที่อาคารกลาง วางตำแหน่งยิงเลย ในที่สุดก็ได้เกิดที่นี่ สนุกมากเลยพี่น้อง ในห้องถ่ายทอดสด พี่น้องว่ายิงกี่คน พี่น้องต้องคุ้นเคยกับการวางตำแหน่งยิงของ M250 มันไม่มีแรงดีดเลย บวกกับที่เก็บเสียงแบบหลายขนาดขั้นสูง บอกตามตรง พอใส่แล้ว ความเสถียรของเป้าเล็งดีมาก 5 5 ฮือ จริงๆ เลยตรงนี้พุ่งไปเลย เราก็ไม่ควรหยุด อาจจะติดกับดักตัวเองได้ง่ายๆ ดูเหมือนจะหนีไปแล้ว เสียงหยุดน่าจะไปตลาดมืดแล้ว ไม่ต้องสนใจพวกเขา การสนใจพวกเขาก็ไม่มีความหมายมากนัก เราแค่เก็บของเราก็พอ ไม่คนที่ล้มอยู่บนท่อของ UNER จะถูกคนอื่นไปช่วยแน่นอน ดังนั้นไม่ต้องสนใจ แต่ได้ยินเสียงฝีเท้าอยู่ข้างล่าง ได้ยินเสียงหายใจด้วย เอ๊ะ เป็นผู้เล่น จัดการไปตัวหนึ่งแล้วเปลี่ยนกับดัก แต่ผมได้ยินเสียงฝีเท้ามากกว่าหนึ่งคน อาจจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง เป็นอีกกลุ่มหนึ่ง ได้ยินเสียงฝีเท้า อาจจะอยากช่วยคน ถึงจะขว้างระเบิดสะท้อนไปเขาก็หนีไม่พ้น ตรงนั้นปล่อยควันผมขว้างระเบิดโดน ขว้างอีกเม็ด นั่นคือชุดเกราะ ชุดเกราะ อยากจะถอยแต่ฝั่งตรงข้ามต้องมีคนคุมอยู่แน่ๆ ลดจุดลงหน่อย กับดักโดนทำลาย เปิดใหญ่พุ่ง ยิงถึงตรงนี้แล้วพุ่ง ฮึฮึฮึให้ฝั่งตรงข้ามสวนกลับ ผมเขาจะรู้ว่าผมกล้าพุ่ง ข้างหน้าจะสวนกลับผมพี่น้อง เขารู้ว่าผมเป็นคนซุ่มโจมตี เขาต้องพุ่งเข้ามาแน่ๆ เขาจะสวนกลับผมทันที เพื่อนโดนยิง จะสวนกลับหลักอย่างมากเลยนะ เธอก็สวนกลับหลักอย่างมากเลยนะ เกือบไปแล้ว จากนั้นดูเกียร์ของฝั่งตรงข้าม 416 ที่ปรับแต่งเต็มที่บวกกับ P90 ของมาชานเต เพิ่งตกอยู่ที่โซนติดคุกพวกนี้ ถูกจับกดให้แพ้ราบคาบเลยพี่น้อง จุดที่แย่ๆนี้กลายเป็นดีขึ้นมาทันที รู้สึกว่าเกมสนุกมาก หลังจากจัดระเบียบเสร็จก็ลงไปเก็บของในเซฟ ทำไมถึงบอกว่าไม่ไปเก็บกระเป๋าของคนที่อยู่บนท่อ บอกตามตรง ผมไปดูแล้วพบว่ากระเป๋าและกล่องถูกเปิดไปหมดแล้ว เลยขี้เกียจไป ดูเซฟนี้ ดึงไปแล้วไม่ให้ผม โคตรแย่ จากนั้นก็มาเก็บของรอบๆ เครื่องเหวี่ยง มีทองคำชิ้นใหญ่1ชิ้น2ชิ้น โซนจนจนไม่ได้อะไร ใครจะรู้ว่านี่คือโซนจนจนหรือเปล่า ลากมาอีกรอบ หลังจากเก็บของคนที่อยู่ตรงกลางก็ใช้แมนโดบริกมาสู้ จากนั้นก็ถูกขังอยู่ในห้องดำ ข้างนอกกำลังยิงข้างใน ที่นี่ ข้างนอกกำลังยิงข้างในพี่น้อง ผมก็เลยต้องแอบอ้อมขึ้นไป พออ้อมขึ้นไปก็พบว่าพวกเขาต่อสู้กันเสร็จแล้ว ทำอะไรไม่ได้แล้ว จบแล้ว ว้าว ไม่ชนะ คนที่ใช้แมนเดลบริกถูกพุ่งเข้าไปฆ่า ไม่น่าจะมีทางแล้ว ตำแหน่งของผมหนีได้ดี เพิ่มรถ หลังจากผ่านไปสักพัก ฝั่งตรงข้ามอยากจะออกมา เขาต้องมี3ดาวแน่ๆ จะจับตำแหน่งผม ผมไม่ได้อยู่ในตำแหน่งยิงปกติ เขาควรจะจับยาก บอกตามตรง โดนสับออกมา ทิ้งระเบิดแล้วหนีไปเลย ตอนนั้นผมก็ไปเสริมกำลังที่เครื่องเหวี่ยง ฝั่งตรงข้ามอาจจะมา ทำไมเราหาตำแหน่งที่ดี เปิดตำแหน่งยิงพวกเขา พบตำแหน่งของแมนเดลบริก อยู่บนที่ราบโล่งนี้ พวกเขาต้องการโจมตีสูงมาก พวกเขากำลังตามหาผมอยู่คุณรู้ใช่ไหม ดังนั้นพวกเขา ผมยิงพวกเขาต้องมาแน่ๆ จากนั้นผมก็เรียก AI มาช่วย แล้วก็ทำร้ายพวกเขาช่างเลวร้ายเหลือเกิน ผมไม่ได้เลวร้ายนะ ผมทำอะไร ช่างเป็นกลยุทธ์ที่ดีจริงๆ จากนั้นก็สังเกตการแต่พวกเขายังไม่ได้ไป น่าจะไม่มีใครอื่นในแผนที่แล้ว จากนั้นฝั่งตรงข้ามก็ไปกดปุ่ม ผมก็เลยอ้อมมาจากฝั่งสีน้ำเงินอีกครั้ง จุดถอนตัวของรถเปิดแล้ว โดนดึงไปแล้วเหรอ ไม่ต้องสนใจเขา ปล่อยพวกเขาไป จุดถอนตัวแบบไม่ใช้กระเป๋าตอนนี้ วิธีการเล่นของเราก็ยังได้ผลอยู่ ฝั่งตรงข้ามชุดนี้ก็เหมือนจะเก็บได้ทั้งแผนที่ ผมเก็บได้แค่2ชุด ในสถานการณ์ที่เก็บได้แค่2ชุด พวกเขาเก็บโซนติดคุกทั้งหมด แล้วก็คนที่เก็บของบนภูเขาก็โดนพวกเขาจัดการด้วย ดูจากกระเป๋าเป้ใบใหญ่ 40 ใบที่หลังของพวกเขาใช่ไหม มีโอกาสตรงนี้ผมก็จะยิงทันที และตำแหน่งนี้เหมาะกับเรามาก M250 วางตำแหน่งยิง ค่า2ตัวนี้ มีตัวหนึ่งอยู่ข้างหน้าช่วยไม่ได้ กระสุนเกียร์สามารถดันไปข้างหน้าได้ ฝั่งตรงข้าม2ตัว เขาต้องไปช่วยคนข้างหลังแน่ๆ เราก็สามารถไปทิ้งไอเทมได้เลย เพื่อนร่วมทีมคนหนึ่งกลายเป็น แขกกำลังยิงเขา เขาดูอ่อนแอมาก ถูกต้อง ตอนนี้เราแค่ไปเก็บของแล้วก็เสร็จ ล้างทหารรับจ้างของเอสออกไปก่อน ถ้าเขาหลบเข้าไปจะยิงเราได้ยาก ได้ยินเสียงอยู่ข้างล่าง ข้างบนกำลังเติมเลือด ข้างบนปลอดภัยแน่นอน เปิดโดรนไปเก็บของ หมาตายตัวนี้ ต้องเร็วหน่อยนะพี่น้อง ในเรือมีเงินสดตรวจสอบของในกระเป๋า5 ล้าน ดีมากเลยนะพี่น้อง ข้างนอกอย่าเพิ่งเก็บ ไม่แน่ใจว่าศัตรูจะออกมาตรงไหน ดังนั้นเราต้องไม่เก็บก่อน สบายจริงๆ นี่แหละมนุษย์ประเภทที่5ของยานอวกาศพี่น้อง คุณจะถึงภายใน 30 วินาที อย่าประมาท ตอนนี้เราเก็บของไม่ได้ ยังไม่ได้เก็บของ ฝั่งตรงข้ามรู้ตำแหน่งที่เราอ่อนแอ เขาไม่ได้ยินเสียงย่ำย่า ตอนนั้นได้ยินเขาอยู่ทางซ้าย แต่ทำอะไรไม่ได้ ต้องปล่อยให้เขาไป เขามีควัน ไม่ได้ใช้เยอะ ใช้แค่การซุ่มโจมตี ก็ทำเงินได้กว่า 5 ล้านในรอบนี้ นี่คือ M250 ของผมที่ปรับปรุงแล้ว บอกตามตรง อย่าไปใช้ปืนไรเฟิลแบบ S25 อะไรพวกนั้นเลย จริงๆ มันดีกว่าปืนซุ่มยิงแบบ snipe เยอะเลย แต่การยิงแบบคลาสสิกก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่ระยะไกลมันไร้เทียมทานจริงๆ ดังนั้นพี่น้อง M250 ไม่ได้ถูกลดประสิทธิภาพเลย จริงๆ แค่ทุกคนยังไม่รู้วิธี